อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ก็ที่เห็นนี่ก็คือเป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะครับเป็นของเราก็จะมีหลายแบรนด์นะครับจะเป็นแบรนด์ริฮาบแบรนด์อันฮารอเมนแล้วก็แบรนด์อันนูเอมนะครับ ก็ถ้าเป็นขวดเล็กที่ยอดนิยมก็คือจะเป็นโกลเด้นนะครับตัวนี้นะครับโกลเด้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นหอมหวานนะครับคาราเมลนะครับตัวนี้ก็แนะนำนะครับตัวนี้ ขายอยู่นะครับ95นะครับ95 บาทนะครับแล้วก็เข้าไปดูนะครับใน Shopee หรือว่าใน Lazada ก็มีนะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษก็ Red Rose นี่ก็คือเป็นกลิ่นที่สาวๆชอบมากเลยนะตัวนี้ก็เป็นสั่งบ่อยเหมือนกันนะครับก็คือเป็นแนวหอมหอมดอกกุหลาบนะครับดอกกุหลาบแล้วก็ มีกลิ่นของแป้งที่ทำให้แบบอบอวลนะครับ ชวนหลงไหล อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับเป็นกลิ่นของรีฮาบนะครับตัวนี้ตัวเมื่อกี้ตัว3มิลนะตัวนี้ตัว6มิลตัวนี้จะเป็นตัวที่ นึกถึงกลิ่นอายของ เกาะฮาวายเลยนะก็คือมันจะเป็นซะฮรอฮาวายก็คือจะเป็นดอกไม้แห่งฮาวายแต่ความหอมหวานของมันจะชวนหลงไหลให้นึกถึงบรรยากาศชายทะเลนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ดังมากนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าก็จะ ซื้อกันเยอะนะครับซุนตอนนะครับซุนตอน ก็เป็นน้ำหอมที่ผู้ชายชอบมากนะครับตัวนี้เป็นกลิ่นที่ผู้ชายแล้วก็ดังจากอาหรับแล้วก็มาดังที่ไทยนะครับตัวนี้ซุนตอนนะครับกลิ่นหอมนะครับเป็นกลิ่นหอมแบบทันสมัยมากเลยแล้วก็เนจิตตัวนี้นะครับเนจิตตัวนี้มี limited edition นะครับมีไม่เยอะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นออกแนวดอกไม้นะครับหอมแบบ แบบนุ่มๆแบบสาวสาวเรียบร้อยประมาณนั้นแล้วก็ Distance ตัวนี้ครับแบบDistance ของ Rehab ตัวนี้ก็โอเคนะครับก็เป็นที่แบบ นึกถึงบรรยากาศแบบ ความลงตัวความละมุนลงตัวนะครับเป็นกลิ่นที่แบบแนะนำนะครับตัวนี้แนะนำสำหรับผู้หญิงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นกลิ่นของแนวอูดนะครับมักอูดตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นที่ ผมว่านะครับคุ้มนะใครได้กลิ่นนี้ไปแต่เป็นคนที่ชอบแนวไม้กฤษณานะแล้วก็ตัวนี้เป็นกลิ่นหอมเซ็กซี่น่ารักนะครับก็เป็นของแบรนด์รีฮาร์ที่สาวๆชอบนะครับตัวนี้เป็นกลิ่นแบบน่ารักใสๆเลยนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับของแบรนด์รีฮาร์ก็คือเป็นกลิ่นของช็อกโกแลตตัวนี้นะครับช็อกโกมักซ์นะครับก็คือจะเป็นกลิ่นที่แบบ หอมติดทนนานตัวนี้นะครับรับประกันว่าติดทนนาน 12 ชั่วโมงเลยตัวนี้นะครับ นานกว่าเพื่อนนะในที่รีวิวเมื่อกี้นะครับก็ ตัวนี้นะครับมาดูอีกแบรนด์หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับเป็นฮาโรเมนนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นกลิ่นแบบแนว woody ก็คือแนวไม้กฤษณาแบบ ใครที่รักแนวไม้กฤษณาตัวนี้ก็แนะนำนะครับตัวนี้ก็ เป็นแนว มักซ์นะครับตัวนี้มักซ์ครับก็เป็นของแบรนด์ฮาโรเมมีกลิ่นของ citrus มีกลิ่นของมักซ์มีความหอมตัวนี้นะครับแนะนำนะครับตัวนี้แล้วก็มุคลัตตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับเป็นกลิ่นที่แบบ ตัวนี้นะครับเหมาะกับผู้ชายนะเป็นกลิ่นแบบแนวแบบหอมดอกไม้เหมือนกันนะครับตัวนี้มุคลัตนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมอบอวลแล้วก็ตัวนี้ amber นะครับก็คือเป็นกลิ่นของ amber ก็คืออัมพันตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นกลิ่นที่แบบนึกถึงความ ค่อนข้างอธิบายยากนะครับตัวนี้เป็นกลิ่นที่ คนที่เข้าถึงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นกลิ่นอีกตัวหนึ่งของฮาโรมินนะในเมื่อกี้15มิลตัวนี้10มิลนะครับ10มิลตัวนี้นะครับลาติฟะนะครับตัวนี้เป็นกลิ่นแนวออกหอมนะครับหอมแบบ แนวผู้หญิงนะครับแล้วก็โกลเด้นตัวนี้ก็เป็นแนวหอมหวานคาราเมลนะครับอีกตัวหนึ่งของตัวนี้มีอีกตัวนึงที่ลูกค้าแนะนำเหมือนกันก็คืออันนูเอมนะครับอันนูเอมตัวนี้เป็นแนวไม้กฤษณาแบบ white oud นะครับก็คือกฤษณาที่แบบมีตัวนี้กระจายตัวดีนะครับตัวนี้แบบคนที่ชอบแนวไม้กฤษณานะครับนี่ก็คือเดี๋ยววันนี้ก็จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์